โค้ชแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อสมัยจวบศรีนะครับเป็นโค้ชของปากช่อง เอสซีเค ครับ
พูดถึงเกมในวันนี้นะครับโค้ช
ก็ถือว่าลพบุรีซิตี้คือเขาแข่งแกร่งทุกตำแหน่งครับแต่ว่าพวกเราก็พยายามช่วยกันเล่นก็คือส่วนหนึ่งก็คือต้องยอมรับนะครับผู้เล่นเพราะว่าด้วย ศักยภาพของเราที่เป็นรองนะครับแต่เราก็คือพวกเรารวมตัวกันมานานละ เราก็คือวันนี้คือมีความมั่นใจที่เรามาจะชนะ แค่ว่าพวกเรามุ่งมั่นเล่นตามแผนแค่นี้มันถึงจะประสบความสำเร็จก็คือก่อนจะลงก็คือได้ บีบผู้เล่นละ ว่าเราต้องเล่นตามที่เราซ้อมมานะ แต่ด้วย พละกำลังที่ว่าเรารวมทีมกันน้อย นักเตะส่วนใหญ่จะอายุ 30 ขึ้น 35 36 จะกึ่งไปอาวุโสละนะครับ ทำให้พละกำลังเรามีน้อยเราก็เลยต้องวางแผนในการเล่นให้รัดกุมมากที่สุดคือยื้อไปตลอดยื้อจนถึงนาทีสุดท้ายคือยิงลูกโทษเราก็เอานะครับเราวางแผนไปนั้นคือ พยายามให้เสียให้น้อยที่สุดเล่นให้ผิดพลาดน้อยที่สุดแล้ว ผลจะเป็นยังไงเราค่อยว่ากัน
พูดถึงผู้รักษาประตูครับวันนี้เซฟไป3ลูก
ผู้รักษาประตูคนนี้คือ ก็ได้ถูกการฝึกฝนมาจาก อาจารย์เอครับเป็นโค้ช จากบพ.กีฬาคืออธิชาติวิโรจน์ก็คือแกเคยฝึกตั้งแต่ศิวรักษ์มาละศิวรักษ์เทศสูงเนินแกก็ฝึกมาละผมจึงมั่นใจให้แกมาเป็นสตาฟโค้ชผู้รักษาประตูครับและเด็กคนนี้ก็โชว์ฟอร์มตั้งแต่รายการเทิร์นโปรเนี่ยคือเซฟมาตลอดได้ man of the match หลายรายการครับผมก็เลยมั่นใจคือ จากแมตช์ที่แล้วใช้ประตูอีกตัวหนึ่งแมตช์นี้ผมเลยต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูอีกตัวหนึ่งแต่ถามว่า2คนนี้ก็คือการเซฟจุดโทษไม่ได้ด้วยกันแต่ด้วย1อายุและความคล่องตัวของผู้เล่นด้วย แมตช์ที่แล้วผู้รักษาประตูก็คือเลท40 กว่าเหมือนกันตัวนั้นผมใช้ประสบการณ์ของเขาว่าเราเจอเกมหนักมาบ่อยๆแล้วก็เลย rotation นักเตะเล่น
พูดถึงความพร้อมในเกมต่อไปนะครับที่จะไปเจอกับคู่ต่อ
ความพร้อมคือมาถึงจุดนี้แล้วคือทุกนัดพวกเรามั่นใจแต่เราก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าสภาพทีมของเราพร้อมแค่ไหนณวันนี้คือ3นัดที่ผ่านมา เรื่องพละกำลังเราเป็นรองด้วยทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง1ทำงานเสร็จบางคนมีงานพิเศษ กว่าจะเสียสละมาฝึกซ้อมก็คือเราซ้อม ทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มทุกวันก็คือแต่พอเวลาแข่งขันจริงมันมาโดนแดดก็คือมันก็เลยเรื่องพละกำลังก็อาจจะ ถดถอยลงไป
สุดท้ายครับฝากถึงแฟนบอล
ก็คือต้องฝากถึงแฟนบอลทุกคนนะครับชาวปากช่องและใกล้เคียงที่เชียร์พวกเรานะครับคือจริงๆที่เราส่งมาเนี่ย เราไม่ได้ทำเพื่อทีมตัวเราเองคือเราอยากทำทีมเพื่อปากช่องเพื่อให้มีทีมในบ้านเราขึ้นลีกอาชีพสักครั้งหนึ่งเพราะครั้งที่ผ่านมาเราเคยมีลีกอาชีพแล้วเราอยากจะสร้างทีมนี้ขึ้นT3ให้ได้ แล้วให้เด็กรุ่นต่อๆไปมาสานต่อเพราะผู้เล่นหลายๆคนก็คืออย่างที่บอกไปอายุ 35 36 เขาหลายๆคนต้องปลดระวางละเพื่อที่จะรอเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่วันนี้พวกเราก็ต้องสานฝันให้เราให้เสร็จก่อนที่จะมอบ โอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ต่อไปครับ
โอเคครับ